อย่าปิดทางถอยตนเอง อย่าปิดทางถอยผู้อื่น ทำอะไรก็ตาม ต้องวางแผนกันพลาดไว้บ้าง ต้องเตรียมพร้อม ถ้าองค์ประกอบที่หวังไว้ไม่เป็นดังใจ มีแผนหนึ่งแล้วต้องมีแผนสองด้วย เผื่อเรื่องไม่คาดหมาย อย่าเชื่อว่าอะไรแน่นอน เตรียมใจไว้ผิดหวังบ้าง ไม่ว่ามั่นใจแค่ไหน ก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ไว้ใช้เผื่อพลาดท่า นี่เรียกว่าไม่ปิดทางถอยตนเอง อย่ารุกไล่ผู้อื่นให้เขาจนตรอก อย่าบีบผู้อื่นจนเขาไม่มีอากาศหายใจ อย่าบังคับผู้อื่นจนผู้นั้นไม่มีทางบรรเทา ถ้าเขาจนแต้มจริงๆ จะหันกลับมาเล่นงานเราอย่างรุนแรง เปิดทางรอดให้คนอื่นบ้าง เว้นโอกาสไว้เพื่อให้มีช่องทางแก้ไขเยียวยา อย่าบีบคนจนกระทั่งไม่มีช่องทางไป อย่าปิดทางถอยของใคร
Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม